ครับเริ่มต้นนะครับ ก็อันนี้ปิดหมดเลยเบรกเกอร์ทุกอย่าง คราวนี้สังเกตที่แบตนะครับ ถ้าแบตปกติอาจจะมีไฟซ้ายมือนี่นะครับ แบตใช้งานได้คือมีไฟ แล้วตัวเลขนี้ก็จะขึ้นนะครับ อันนี้เป็นสวิตช์เอาไว้รีเซ็ตแล้วก็เปิดปิดแบตครับ ตัวนี้ก็พยายามไม่ใช้งานอะไรมันนะครับ งดใช้งาน เปิดเครื่องนะครับ ก็เริ่มจากเปิดแบตก่อนนี่ครับ สายแบตมาเบรกเกอร์นี่นะซ้ายมือเปิดแบตปั๊บ แล้วเครื่องซ้ายจะติดนะครับ ติดเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราก็จะเปิดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้เพื่อที่ให้มันชาร์จนะครับ เปิดเรียบร้อยนะครับ แผง ตัวนี้ก็จะวิ่งนะครับ จะกระพริบ ถ้ากดทีหนึ่งก็จะเป็นเลขโวลต์ของแผงโซล่านะครับ กดอีกทีหนึ่งจะเป็นแอมป์ของแผงที่วิ่งเข้ามานะครับ ก็เป็นกระแสไฟที่วิ่งเข้ามา กดกลับก็กดนี่ครับ เป็นหน้าหลัก โอเค คราวนี้ระบบใช้ได้นะครับ ต่อไปเปิดอินเวอร์เตอร์นะครับ อินเวอร์เตอร์คือตัวนี้ตัวแปลงไฟนะครับ ก็เปิดเบรกเกอร์ก่อนนะครับ คราวนี้ตัวเลขนี้จะขึ้นนะครับ ตัวเลขโวลต์ <coughs> คราวนี้เราก็มาเปิดตัวนี้ครับ ไอ้สายนี้ห้ามสลับกันนะครับ ต่อไปงี้ห้ามดึงออก เปิดอินเวอร์เตอร์ ถ้ามีเลขนี้ขึ้นแสดงว่าไฟมาแล้วนะครับ สามารถใช้ไฟได้ คราวนี้ในตู้นะครับ ในตู้ก็เอาขึ้นเลยนะครับ เป็น <coughs> เบรกเกอร์ไฟ เอาขึ้นให้หมดเลยก็ได้นะครับ อันนี้คือระบบใช้ได้ปกตินะครับ คราวนี้พยายามดูตรงนี้ครับ เลขโวลต์ก็คือ 25.1 นะครับ ถ้าตัวเลขนี้ต่ำกว่า 24 นะครับ ควรงดใช้ไฟนะครับ ถึง 24 ก็ไม่ควรใช้ไฟเลยนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้แบตมันตัดอีก แต่ถ้ามันตัดจริงๆน่าจะเป็น 23 แต่ถ้าไฟเต็มจะอยู่ที่ 28 นะครับ 28 โวลต์ ตัวเลขนี้จะใกล้เคียงกัน อันนี้กับอันนี้นะครับ แต่ตัวนี้ถ้าไฟถึง 24 นะครับ มันจะตัดการทำงานของอินเวอร์เตอร์ ก็คือถ้าไฟถึง 24 ไฟก็จะไม่ติดนะครับ ก็คือเราจะใช้ไฟไม่ได้ เราจะใช้ได้อีกก็ต่อเมื่อมันชาร์จขึ้นมาถึง 24.4 24.5 ไฟก็จะจ่าย ดังนั้นถ้าไฟไม่ออกนะครับ หรือว่า ไฟตรงนี้ไม่ออก ก็ต้องรอให้ มันชาร์จถึง 24.4 ก่อนนะครับ โอเค อย่าลืมงดนะครับ ถ้าต่ำกว่า 24 ก็ควรปิดไฟปิดอะไร งดใช้ก่อน ครับ แบตลิเธียม NMC นะครับ 7 เซลล์ 24 โวลต์ แล้วก็ BMS นะครับ ท่านใดสนใจก็ ดูลิงก์ใต้ คลิปนะครับ นี่ครับ ชุดนี้ charger นะครับ อินเวอร์เตอร์ แล้วก็เบรกเกอร์ทั้งหลาย โอเค เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปครับ ดีครับ